สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนนะคะ วันนี้นะเรามาทำอะไรคะพี่มิตร
มากู้ลอบ
เรามากู้ลอบนะคะ นู่นลอบเห็นอยู่ไกลๆนะ ก็อยู่ในกล้องมันว่าไกลนะแต่จริงๆแล้วมันก็ใกล้ๆเองนะทุกคน เดี๋ยวพี่มิตรจะเดินไปดูนะคะ มาหากับข้าวเนาะพี่เนาะ
กู้ลอบหากับข้าวไง
กู้ลอบหากับข้าวหน่อย ค่ะ พี่มิตรบอกให้รออยู่ข้างบนนะไม่ต้องตามลงไปนะ มันเป็นโคลนนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่มิตรจะ ลากลอบมาให้ดูตรงนี้ใกล้ๆนะถ้าหากว่ามีปลานะคะ ก็ต้องลุ้นนะคะว่าจะมีหรือไม่มีก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ พี่มิตรไปเห็นแล้วนะคะทุกคน
พอมีอยู่
พอมีนะคะนู่นกำลังลากมาแล้ว มาค่ะลุ้นกัน จะมีปลาอะไรเข้ารอบบ้างนะ นี่ขึ้นมาถึงแล้วนะคะทุกคนหมานหอยค่ะ หอยชื่อ หอยเชอรี่นะคะ เต็มเลย แต่ก็มีพวกปลาเล็กปลาน้อยนะ มีปลาซ่านะคะหรือว่าปลาขี้ก้มบ้านเล่านะพี่น้อง ปลาขี้ก้มแล้วก็ปลาสลิดนะ ปลา แล้วก็ปลาอะไรนะไอ้นี่ลูกเดลูกเด ก็ปลากลางก็เรียกปลากระดีนะพี่นะ บ้านหนูก็เรียกลูกเด ก็เดี๋ยววันนี้เรากู้ลอบทั้งหมด3ลูกนะคะ นี่ก็เป็นลูกแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูลูกต่อๆไปเลยค่ะ มาถึงลูกที่2กันแล้วนะคะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ ลุ้นอีกค่ะลุ้น ก็เมื่อกี้ได้เป็นพวกปลากระดีนะคะ เป็นปลากระดีเป็นปลาสลิด แล้วก็ปลาขี้ขมนะคะ ก็ยังไม่ได้เท่าที่ควรนะ แต่กู้แล้วก็ต้องกู้ให้ครบนะพี่เนาะ3ลูก โอ้พี่ เก็บเลยค่ะหอยขม เก็บเลยค่ะ โอ้ทุกคนหอยขมเกาะไม้มา ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะ พี่มิตรจะยกแล้วนะ มาดูกันทุกคน คิดว่ามีไหม โอ้ โห อุ้ยปลาอะไรอ่ะ ทุกคน มีนะคะมีนะ เหมือนจะใหญ่เลยอ่ะ ตุ้มตามตุ้มตามเลย ลอบสนั่นเลยทุกคน มาค่ะเดี๋ยวพี่มิตรเอาขึ้นมาให้ดูใกล้ๆกันนะคะ โอ้ย หอยเชอรี่โคตรเยอะทุกคน โอ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย นี่สนั่นเมื่อกี้ตอนนี้นะคะ นี่ ได้กับข้าวแล้วเย่เย่ ได้ปลาดุกนะคะมีปลาดุกมีพวกปลาซ่านะ ค่ะเดี๋ยวให้พี่มิตรเทให้ดูดีกว่านะคะ นี่ค่ะทุกคนดู หอยเชอรี่ ทำเอาพี่มิตรหอบเลยนะคะ กว่าจะเอาออกมาได้นะโอ้โหอ๋อนี่ไงที่รอบสนั่น โอ้ทุกคน นี่ปลาหมอช้างเหยียบ หรือว่าปลาแปะบานเล่านะคะทุกคน นี่ โอ้ โหหมาน รอบที่สองหมานค่ะ มีปลาดุกตัวใหญ่ด้วย เอ้ยไม่ใหญ่ อุ้ยอุ้ยนั่น ก็ถือว่าหมานอยู่นะคะรอบนี้นะ รอบที่สอง เดี๋ยวพวกปลากระดีปลาสลิดเล็กๆเราเอาไปทำเหยื่อไหมคะพี่ ไปทำเหยื่อทง ปลาชะโดปลาช่อนกันเหรอ ใช่ไหม นี่ดูตัวนี้ ตัวนี้แหละเมื่อกี้สนั่นหวั่นไหวเลย หนูเห็นว่าเห็นแบนๆใหญ่ๆ เดี๋ยวเราไปดูรอบที่สามกันนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ขอตัวเก็บปลาใส่ถุงก่อนนะคะ มาถึงลูกที่สามกันแล้วนะทุกคน ลูกนี้จะเป็นยังไงมั่งเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เล่นเอาเดินหอบเหมือนกันนั่นเนี่ย <laughs> มาแล้วมาแล้วลากมาแล้ว จะมีสักกี่ตัวหน้า เหมือนเป็นเงียบๆอ่ะพี่ <laughs> อ๋อมีไม่กี่ตัวเองทุกคน มีเป็นปลากระดีนะคะ แต่เราก็เอานะเราจะเอาไปทำเหยื่อปักชะโดนะคะ ปลาเยอะไม่เยอะไม่รู้แต่ที่รู้ๆนี่ หอยเชอรี่นี่ เยอะสุด รวม3รอบนี่ เกือบ10 กิโลได้มั้งคะทุกคน แต่เราไม่ค่อยกินมันนะพี่นะ เสียดายแทนคนที่เขากินนะเขาน่าจะมาเจออย่างเนี้ยเยอะๆเนาะ แต่เราไม่กินมันอะเรากินเฉพาะหอยขม มันก็มีหอยขมเข้าด้วยนะทุกคนเราก็เลือกเก็บกลับไปด้วยนะ นี่ ของรอบที่3นะ ก็จะเป็นปลาหมอไทยหลายตัวอยู่นะคะ เป็นปลาหมอไทยนะแล้วก็เป็นปลากระดีค่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปปลาที่บ้านกันนะคะ ค่ะก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะทุกคนนี่ ปลาที่ได้วันนี้นะกับรอบ3ลูกนะคะ3ลูกหรือ3หลังพี่เขาเรียก
3 ลูก
3ลูกเหรอค่ะ สรุปก็นี่นะคะ ส่วนมากเลยจะเป็นปลากระดีนะ แต่ก็เป็นของโปรดเหมือนกันนะ เอาไป ทอดนะสุดยอดเลยกินกับน้ำพริกนะทุกคน ก็2คนผัวเมียนะ แค่นี้ก็เป็นมื้อใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวตัวไหนแข็งแรงหน่อยนะพี่เนาะเราก็เอาไปปักปลาชะโดได้อีกเนาะเอาไปต่อยอดได้อีกนะคะทุกคนปลากระดีนะพวกปลากระดีปลาซ่านะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมนะส่วนใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ขอฝากติดตามช่องให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็สรุปปลาให้ดูแค่นี้นะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้แล้วกันขอบคุณและสวัสดีค่ะ